อืม
ซดหยัง
ซดกาแฟค่ะ
คุณพี่
ซดกาแฟบ่มีแก้วค่ะเอาหนึ่งซด
ซดกาแฟ
ว่าเถอะกาแฟ
ซดกาแฟ
ย่อสวยใส่เนี่ย
ย่อสวย
เอาสวยใส่รถ
คือเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บมีแห้งสู้ซ่ามีกำลังมั่งซ่ากินกาแฟเด้อค่ะ
ยกมือนำเนี่ย
โอ้ยว่าคือที
คือเนาะแม่นโดยคือ
เออผู้
ยกโป้
ผู้เป็น
หลาย
ใส่คอแน่เว้ยมันแสบ
แบบให้ก็ได้ว่ะ
แซ่บค่ะแซ่บ
เออ
กาแฟเด้อค่ะ กินแล้วมีกำลังเลยค่ะ ผู้ใดกำแห้งหน่อยเนี่ยมากินกาแฟ แซ่บ
ซดกาแฟ
อ่ะไม่ใช่แดง
ฮะ
มาสดกับเจ้ามีกำลังฮะถ้ากินล่ะแก้มแดงลองตอง
ต้องกินคือเหล้า
โอ้ยมันได้
ได้
เด้
กินสันนะ
ฮอดผัวบ่จักมา
เอา
ต้องกินคือยายหลายมันสิถือสูตร
อันได้
อีหลี
โอ้บ่เลิก
มาห่วยมา
แขกพวงแห้งที่ไหนนะ
เอา
อยากได้อยากได้ผัวอยากได้ผู้บ่าวเขาเมียนะ
ฮะ
เอากะทางเฮาหาผู้ใหม่ บ่มีผู้เดียวดอกผู้ชายหั่นเนาะ
ผู้บ่าวเขาเมียนะ เออ
เอาซด
ผู้อื่นกับผู้บ่าวคือ
สด
ซดกาแฟ
ว่าคือ
สดค่ะสด
ที่เขาได้คนว่า
คุณนะ
อืม
ซดกาแฟ ว้า
ยายแดงเขาก็เจ้าคืออยู่ผู้เดียวว่ามันข่อยล่ะ
ขายไปเรื่อยแล้วมาพะเนียมามา
สิว่าจังใด
อย่าไปยั่วเพิ่นโอ้
เอาผู้ใดใหญ่มันตก
ฝ่ายนี่คือดมยา
ดมยาตัวคน
ไม่ใช่แดงเราเลี้ยงแบบไม่ใช่ล่างสูตร